สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง ลุกมาแต่เช้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาปัดกวาดเฮือนซานบ้านซ่องเรียบร้อย ทั้งล้างถ้วยล้างบ่วง น้องทองเป็นคนล้างถ้วยล้างบ่วง ส่วนน้องนัดก็เฮ็ดเวียกอยู่เทิงเฮือนเทิงซาน แล้วเราก็สิมาเปิดร้านขายของขายเครื่อง แม่น้อยกับน้องทองก็สิพากันไป มื้อนี้นั้นเฮายังบ่ได้ล้างหน้าล้างตาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เฮาสิพากันไปขุดแมงจี่หล่อกับจุดจี่ สิเอามาแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ เฮ็ดแบบบ้านนอก แบบรื้อฟื้นอดีตตั้งแต่กี้ ความทรงจำแต่กี้ ให้มันกลับมาพี่น้อง แบบว่าอยากกินแบบรุ่นยุคแบบธรรมชาติสุดๆ อะนะ เนาะพี่น้องเนาะ เอากินโอวัลตินก่อนอุ่นท้อง กับขนมปังก่อน อุ่นท้องก่อน เดี๋ยวขุดมันเมื่อย เฮาหิวแล้วท้องคนละเสียม มันก็ขี่มันจี่หล่อมา มาแล้วก็เฮาสิแว่เอาหน่อไม้เฮือนเอื้อยฮักเด้อพี่น้องเด้อ เอา วางในนั้นนี่ เออ วางนี่ก็ได้ กินกับขนมปัง พออุ่นท้อง ข้อยก็กินกาแฟพี่น้อง น้องทองก็กินโอวัลติน ใส่น้ำมันหลายเด้อ มันหวานหลายได้ มันก็ใส่ กินแล้วแล้วเฮาก็ไปขุดจิหล่อมาแกงใส่หน่อไม้ มันสิอันนั้นหลายเนาะ แล้วเวียกเลยเนาะ
โดย
มานี่ทางเฮ็ดเวียกต่อ นึ่งข้าว เฮ็ดกับข้าวมาแล้วก็พากันกินข้าว ไปอ่านคอมเมนต์มื้อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์วานข้อยเขียนบทให้น้องทองว่า เพิ่นว่าซี่ เพิ่นเว้าให้ข้อยเนาะ เอา โอ้ ลืมคอมเมนต์นะพี่น้อง ข้อยอันเขียนบทให้น้องทองนะ เขียน มื้อนี้ข้อยสิเขียนบทให้ลาวรายละเอียดเด้อ มื้อเด้อ ข้อยสิมาเขียนบทให้น้องทองว่าต้องเฮ็ดแนวใด ขุดจิหล่อเจ้า กับข้อย เฮาก็อยู่ไปตามธรรมชาติของครอบครัวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ จักสิมายุ่งสังหลายกะดักกะเดือเนาะ วุ่นวายหยังเนาะ คอยจับตาตลอดเลยเนาะ จับตาเบิ่งครอบครัวข้อยตลอดแม่นบ่ ข้อยสิเขียนบทให้เจ้าเด้อทองเด้อ บัดนี้เด้อ อยากหัวบ่ ข้อยเขียนให้เจ้าบ่บทน่ะ
บ่
เอ มื้อวานนี่ลาวก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปตามธรรมดาของครอบของครัว เฮ็ดไปตามธรรมชาติของซุมข่อยเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนก็ต้องเฮ็ดเวียกงาน เวียกเฮือนเวียกซาน บ่ได้มาเขียนบทให้ผู้ใด ข้อยถ่ายคลิปออกมาแบบธรรมชาตินี่แหละ แล้วก็เฮาก็เว้าในสิ่งที่เป็นความจริงพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ไปขอไผใดพี่น้อง เว้าสิซะ ถ่ายคลิปออกมาเฮาก็เนาะ
โดย
นี่ล่ะ เฮามีกินหยังเฮาก็กิน เฮาก็บ่ได้รอท่าแบบรอท่าให้ผู้ใหญ่ใจดีโอนเงินโอนหยัง เฮาก็เฮ็ดก็หาอยู่หากินไปตามชีวิตเฮานี่แหละ เฮ็ดอยู่หากินในสิ่งในครอบในครัวเฮานี่ล่ะ บ่ได้ไปรอท่าให้ผู้ใดมาโอนดอก ถ่ายคลิปของเฮาไปเด้อพี่น้องเด้อ เว้าสิซะ เฮาก็หาอยู่หากินไปตามธรรมชาติ มีแจ่วเฮาก็กินแจ่วเนาะ
โดย
มีผักเฮาก็กินผักแม่นละวะ
โดย
เรื่องของข่อยนะ เรื่องของชีวิตข่อยนั้นนะ อดีตข่อยผ่านมานั้น ไผอยากเว้าหยังก็ตาย เว้าเชิญเว้าโลดพี่น้อง เฮาก็บ่ได้สน เฮาก็บ่ได้สนใจ คือข่อยว่าแหละ ข่อยก็เอาหูขี้ฟัง เพราะว่าเรื่องคนเฮานั้น อดีตนั้นผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องมาขุดมาเว้าเรื่องของคนอื่นดอกเนาะ อดีตของคนเฮามันสิดีสิชั่วก็บ่มีไผนั่นดีเสมอดอก ข่อยเว้าหลายเทื่อแล้วเนาะ อดีตมันก็มีชั่วมีดีบ้าง คนเฮานั่น แต่ว่าปัจจุบันนี่เฮาเฮ็ดดีแล้วก็คือจบพี่น้องเอ้ย อดีตให้มันผ่านไป บ่มีไผว่าดีเสมอต้นเสมอปลาย ดีไปหมดทุกอย่างดีๆ ดอก มันก็ต้องมีบ้างหลงผิดหลงพลาด อดีตของคนหั้นนะพี่น้อง และคนผู้ที่ว่ามันดีนะ มันงมเบิ่งง่อนมันอยู่บ่ว่ามันดี สิเว้าให้คนอื่นนะ มันผัดดีส่ำใดมันจั่งว่าแต่คนอื่นนะ ให้มันงมเบิ่งง่อนมันแน่ มันเคยชั่วบ่อดีตมันนั่น มันว่ามันดีให้มันดี อย่ามายุ่งกับคนบ่ดี ถ้ามันดีบ่ต้องมายุ่งกับคนที่มันบ่ดี บ่ต้องยุ่งเลย ไผดีก็ดีไป กินอิ่มแล้วก็สิไปขุดแมงจีหล่อแล้วบัดนี้เนาะทอง
โดย
หวานบ่ หวานแฮงบ่
บ่ได้แซ่บ
กลับขึ้นมาเฮาจั่งเฮ็ดแกงหน่อไม้แซ่บๆ ຊິມາເວົ້າຕໍ່ເລື່ອງຄົນເອົາພື້ນຄົນອື່ນໄປເວົ້າ ເອົາໄປເວົ້າຂີ້ພື້ນຊາວບ້ານນະ ເຂົາວ່າຄົນບໍ່ດີດອກ ຄົນແບບນັ້ນຫະ ບໍ່ແມ່ນຄົນດີເດີ ຄົນເວົ້າພື້ນຄົນອື່ນນະ. ເຖິງເຂົາຊິຊົ່ວ ເຖິງເຂົາຊິດີ ມັນກໍເລື່ອງຂອງເຂົາ ເຂົາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນເຂົາ ແລະເຈົ້າຊິໄປເດືອດຮ້ອນຫຍັງເລື່ອງຂອງເຂົາ. ເຂົາຊິເປັນຄົນແບບໃດກໍເລື່ອງຂອງເຂົາ ມັນຊີວິດເຂົາ. ຊິຊົ່ວກໍໃຫ້ເວນໃຫ້ກຳນຳເຂົາເອງ ເຈົ້າບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໄປເສືອກເລື່ອງຂອງເຂົາ. ເອົາເວົ້າໃສ່ຜູ້ນັ້ນຟັງ ຜູ້ນີ້ຟັງດອກ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ສະອອນດອກ. ເທວະດາເພິ່ນມີຕາຢູ່ ຄືພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ນ້ອຍວ່າຈັ່ງຊີ້ໄດ໋. ຖ້າດີຈິງແລ້ວບໍ່ຕ້ອງເວົ້າຫຍັງ ເຂົາຊົ່ວກໍປະໃຫ້ເວນກຳພຸ້ນໄປນຳເຂົາເອງ ບໍ່ຈຳເປັນດອກໄປເວົ້າຄົນອື່ນ. ແລ້ວກໍພວກທີ່ວ່າມາສາລະແນເລື່ອງຂອງຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເຂົາເດີ ຈັກຢູ່ເມືອງໃດປະເທດໃດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກ ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເຫັນຮອດໜ້າ ບໍ່ເຄີຍຮູ້ຮອດຊື່ວ່າຈັກແມ່ນຜູ້ໃດເນາະ. ຂ້ອຍກໍຖ່າຍຄລິບຂອງຂ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິເອົາຂ້ອຍອອກມາເວົ້າສະມະປິຫຸບປຶກປະຈານຂ້ອຍ ທັງໆທີ່ວ່າອັນນັ້ນພວກເຈົ້າຫາດີພໍຫຼືຍັງ? ເອົາຄົນອື່ນອອກມາດ່າມາເວົ້າວ່າຕົວເອງອະເປັນຄົນດີນະ. ໂອ້ຍ ຄົນດີເຂົາບໍ່ເອົາຄົນອອກມາດ່າດອກ ຂ້ອຍຊິບອກຊະ ຄັນຄົນດີນະ ເຂົາຊິບໍ່ດ່າຄົນດອກ ເຫັນບໍ່? ເລື່ອງຄົນດີນະ ມັນຊິບໍ່ຫຍຸ້ງເລື່ອງຂອງຄົນອື່ນ. ເຂົາຈະຮຽກວ່າເປັນຄົນດີ ໄມ່ຫຍຸ້ງເລື່ອງຂອງຊາວບ້ານ ເຖິງເຂົາຈະເປັນຍັງໄງ ມັນກໍເລື່ອງຂອງເຂົາ. ມີໜີ້ມີສິນມັນກໍເລື່ອງຂອງເຂົາ ແລ້ວໄປກ່ຽວຫຍັງກັບເຂົາບັດນີ້? ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເຈັບເສັ້ນນຳເດ້. ເວົ້າຫຍັງກໍພິຈາລະນາແດ່ ເຂົ້າໄປຟັງທຳມະແດ່ ຄົນດີນະມັນເປັນແບບໃດ ມັນເປັນຍັງໄງຄະ? ເຂົາຈະຊົ່ວກໍປ່ອຍເລື່ອງຂອງເຂົາ ເຂົາຮັບເວນກຳຂອງເຂົາເອງ. ເຈົ້າເອົາເລື່ອງເຂົາໄປເວົ້າຂີ້ພື້ນນະ ເວນກຳນະມັນຊິຕົກທີ່ເຈົ້າ ມັນຊິຖືກຕົວເຈົ້າເອງມື້ໃດມື້ໜຶ່ງຫັ້ນ. ເຈົ້າຖ້າເບິ່ງ ຄັນເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອນະ. ຄົນເວົ້າໃຫ້ຄົນອື່ນມັນກໍບາບເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນບາບເດ້. ເວົ້າເລື່ອງຂອງຊາວບ້ານ ເຂົາໃຈດີໃຈບຸນໃຈກຸສົນ ແຕ່ປາກນີ້ດ່າຄົນອື່ນຊອດໆ ເວົ້າພື້ນຄົນອື່ນຊອດໆ ເວົ້າຂວັນຄົນອື່ນ ປະຈານຄົນອື່ນ. ອະດີດນະ ຄົນທຸກຄົນມັນມີໝົດຄວາມດີຄວາມຊົ່ວ ຄືຂ້ອຍວ່າແຫຼະເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຜກໍຕ້ອງມີດີ ແລ້ວກໍມີຊົ່ວໄປຕາມໆກັນ. ເຮົາເກີດມາຕັ້ງແຕ່ນັ້ນ ເຮົາກໍຮູ້ເທົ່າບໍ່ເຖິງການ ຕາມແຕ່ຕອນອະດີດຜ່ານມາ. ແຕ່ວ່າຂໍແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນເຮົາເຮັດດີທຳດີໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດດີ ແຄ່ນີ້ມັນກໍໂອເຄແລ້ວ. ຄົນເກີດມາເປັນຄົນ ເຮົາຮູ້ແກ້ໄຂຢູ່ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາຜິດພາດໃນອະດີດ ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ບໍ່ແມ່ນເຮົາຊິມາ ເຮົາຮູ້ວ່າມັນອັນນັ້ນແຫຼະ ເຮົາຍັງຊິເຮັດຊົ່ວໆ. ຄົນທີ່ມັນຊົ່ວນັ້ນຄືຄົນເວົ້າພື້ນຄົນອື່ນ ເອົາຄົນອື່ນອອກໄປປະຈານ ອອກໄປເວົ້າ ນັ້ນລະຄົນອິດສາລິດສະຫຍາ ວ່າຂ້ອຍລ້ຽງນ້ອງທອງມາເພື່ອຂໍທານ.
เฮาต้องได้ถ่ายคลิปชีวิตประจำวันของเฮา เพราะว่าเฮาอยู่ในโลกยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ เฮาอยู่ในอันโลกยูทูบ เฮาเฮ็ดยูทูบ เฮาก็ต้องได้ถ่ายชีวิตของเฮา คันซั่นแหละ ให้ข้อยไปถ่ายเอาหยังแหละ เอางัวเอาควายติ ให้พวกเจ้าเบิ่ง ข้อยก็ถ่ายชีวิตข้อยให้พวกเจ้าเบิ่ง คันข้อยเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ว่าข้อยนี่เอาเด็กออกมาขอทาน สร้างภาพให้เด็ก เขียนบทให้เด็ก มันแม่นติบ่นะ ข้อยก็ถ่ายแล้วก็เว้าคุยกันไปขนาดกับเด็กเนาะ บ่แม่นว่าสิให้ข้อยไปถ่ายหมูเห็ดเป็ดไก่ให้เบิ่งบ่เนาะ ข้อยก็เงิดๆ ได้ เงิดว่าข้อยก็บ่ได้เคยเห็นหน้าเห็นตาเขาดอก เขาก็ว่าให้ข้อยสารพัดอย่างหั้นนะ เว้าให้ข้อยหลายสิ่งหลายอย่าง ด่ากันจนบ่เหลือหยังละ ด่าข้อย ป๊าดโธ่ ข้อยก็สาธุเอา ขอให้มันตกที่มันเอง ข้อยสิว่าซี้ซะเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเป็นคนเว้าให้ข้อยนะ สิ่งใดที่มันบ่แม่นความจริงหรือแม่นความจริง ข้อยก็ขอให้มันถืกตัวมันเองโดยตรงเลย บ่ถืกตัวของมันก็ถืกลูกถืกเต้าลูกเหลนหลานมันเบิดเลย ข้อยสิว่าซี้ ข้อยสินบขึ้นเหนือหัว ผู้ใดเว้าข้อยก็ขอให้มันมีแต่ความ เอาจั่งซี้ซะ ข้อยบ่อยากสาปแช่งคืนเนาะ ข้อยสิขอให้มันมีความสุขหลายๆ ให้มันอยู่เย็นเป็นสุข ให้มันอายุยืนๆ ทรมานไปเรื่อยๆ บ่ต้องตายง่ายเด้อ ผู้เว้าให้คนนะ บ่ห้ามตายเด้ เดี๋ยวบ่ฟ้าวตายได้ คนเฮาคือข้อยว่าเนาะ เรื่องอดีตมันก็มีคนผู้ผิดพลาดมาบ้าง ถึงข้อยสิชั่ว ข้อยก็บ่ได้เคยไปติดคุกติดอาณาคอกเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิบอกซะ อันเรื่องแค่นี้ แค่ติดหนี้ติดสินเล็กๆ น้อยๆ นะ มันไผแน่บ่เป็นหนี้ ข้อยถามในโลกอันนี้ มีไผบ่เป็นหนี้ บ่มีไผในโลกนี้บ่มีหนี้มีสินดอกจ้ะพี่น้อง คนบนโลกนี้มีหนี้หมดในโลกอันนี้ฮะ ไผบ่มีหนี้ก็อย่าไปว่าให้เขาเถิด เดี๋ยวหนี้สิฮอบหัวพวกเจ้าเอง ไปว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ ไปเว้าพื้นหมู่นี่ ไปเว้าขี้พื้นคนอื่นมากจนเกินไปหลายก็มันบ่ดีดอก เขาสินบขึ้นเหนือหัว สิ่งใดที่เว้าออกมาให้หมู่นะ สิ่งใดที่เว้าออกมาให้ข้อยนั้น ขอให้มันตกที่มันเอง ชาตินี้มันมีจริง บาปกรรมมันมีจริง พี่น้องเอ้ย มันมีจริง พวกเจ้าเห็นแท้ ข้อยเลี้ยงนางทองเนี่ย ข้อยเลี้ยงเนี่ย ข้อยได้บุญเด้ ข้อยเลี้ยง ข้อยบ่ได้มาเลี้ยงทรมานลาวเด้ พวกเจ้าผู้อันบ่ได้เลี้ยงนะ พวกเจ้ามีแต่เว้าใส่ข้อย ใส่ข้อย พวกเจ้าหั่นแหละสิได้กรรมบาป หันหาเรื่องให้ข้อยนะ มีแต่พวกเจ้าสิได้บาป ว่าข้อยใช้แต่น้องทองเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ให้แต่ทองเฮ็ดเวียก ลูกตัวเองไม่ทำอะไร ผัดว่า พวกเจ้าเห็นละบ่ ถ่ายคลิปออกมากะลูกข้อยกะเฮ็ดคือกัน เวียกงานอยู่ในเฮือนในซาน มันสิมีอีสังหลายเวียกงานเฮือนข้อย ข้อยไปดำนาไปเกี่ยวข้าวติ มาเฮ็ดเวียกทุกสิ่งทุกอย่าง แค่นั่งขายเครื่อง กวาดขี้เหงื่อ ล้างถ้วย ทำกับข้าวก็เฮ็ด คนละไม้คนละมือ ช่วยกันคนเฮ็ด ก็แค่นั้นพี่น้อง บ่แม่นว่าหลวงว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็แม่น้อยต้องขอโทษขออภัยนำ FC ผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเด้อจ้า เฮาเว้าให้เฉพาะคนเด้อจ้า เว้าเฉพาะคนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC ทุกผู้ทุกคน แม่น้อยขอออกมาจ่มแต่เช้ามื้อนี้เนาะ เว้าแต่เช้าเลยเนาะ มันแบบว่าขอเว้าแต่เช้าเด้อพี่น้อง <laughs> บัดลาไปก่อนเด้อคลิปนี้ ลาไปก่อนจ้า